ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้เรามาเจอกันที่เกม Rabbit กระต่ายอีกแล้วนะคะ วันนี้ Fah-Sai มาที่ทุน 500 บาทเหมือนเดิมนะคะ ไปกันเลยไม่รีรอไม่ช้านะคะ ไปเริ่มต้นที่ 10 บาทครับ10 บาท 10 บาท 10 บาท ทำไมเป็นเงียบๆจ้าวันนี้ ทำไมเป็นเงียบๆจ้า ทำไมเป็นเงียบๆจ้า ทำไมเป็นเงียบๆจ้า102 บาทอ่ะเพิ่มเบ็ดดีกว่า 30 บาทแล้วกัน เข้าไหมอ่ะ เข้าปะ ไม่เข้าวะ นึกว่าจะเข้าเมื่อกี้ เข้าไหมอ่ะ เข้าปะ เข้านะคะ free spin 8 รอบ free spin 8 ครั้งนะครับทุกคน ใครอยากเจออยากปังเหมือน Fah-Sai ไปตามกันที่ใต้คอมเมนต์นะคะ ตอนนี้ Rabbit ก็ยังเฉยๆนิดหน่อย ยังเฉยๆนิดหน่อยนะคะยังเฉยๆนิดหน่อย อีก4หมุน อีก4หมุน อีก2ครั้ง อีก1ครั้ง เท่าไหร่อ่ะ435 บาทครับท่าน หมอข้าไปไหน ตั้งออโต้สัก10หมุน ล้างหน้าสักแป๊บหนึ่งนะคะ วิเท่าไหร่780 780 1,590 บาทแล้วค่ะวันนี้ Fah-Sai มาที่ทุน500 บาทนะคะ ตอนนี้ได้1,530 บาท สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คืนนี้เราเจอกันเวลาเก่าเวลาเดิม 2 ทุ่มถึง 3 ทุ่มนะครับ ฝากทุกคนไปเจอกันไปตามกันหน้าไลฟ์มาเป็นกำลังใจให้ Fah-Sai ด้วยนะคะ1,230 ครับ อ้าว480 บาท 345เข้าปะ เข้าไหมอะ เข้าอยู่นะ เข้าอยู่นะ ทุกคนเข้าอยู่นะ เข้าอยู่นะ เข้าอยู่นะ อีก3หมุน เท่าไหร่อ่ะ810 บาท เท่าไหร่แล้ว 2,505 บาทแล้วขอเพิ่มเบ็ดไปเบ็ดละ50 บาทละกัน ตั้งออโต้10หมุน เราจะมาดูกันว่ามันจะได้หรือเปล่า เธอ ได้ไหมเธอรัก มีอะไรอีกไหมเธอ1,000ครับ บอกมีอะไรอีกไหมที่เริ่มหลอก ช่วยนึกดีๆได้1,750 75 บาท 1,075 บาท 1,075 บาท ตกใจ เท่าไหร่อ่ะ มาอีกเท่าไหร่675 ตอนนี้ 5,760 แล้วนะคะ วันนี้ Fah-Sai มาที่ทุน500 บาทนะคะทุกคน ใครอยากเจออยากปังเหมือนฟ้า ใครอยากเจออยากปังเหมือน Fah-Sai ไปตามกันที่ใต้คอมเมนต์นะคะ Fah-Sai ปักให้เรียบร้อยแล้วนะคะ อีก600อุ๊ยตอนนี้ 6,260 บาท Fah-Sai ขอพอแค่นี้นะคะ คืนนี้เราไปเจอกันเวลาเก่าเวลาเดิม 2 ทุ่มถึง 3 ทุ่มนะคะ Fah-Sai พอแล้วนะ เพราะว่า Fah-Sai ถือว่าบรรลุแล้ว เพราะว่า Fah-Sai มาแค่500เอง ตอนนี้ได้ 6,260 บาท คืนนี้เจอกันเวลาเก่าเวลาเดิมนะคะ บ๊ายบาย